โอ้ยมีอะไรเข้าใหม่เนี่ยหลายลังมากๆเลย เอ๊ะ โอ้ลูกค้านี่เลยจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นงานชุดโซ่งานซี่ลวด SR นะลูกค้านะนี่เลยนะคะ ลูกค้าราคากล่องละ 75 บาทเท่านั้นนะคะพี่นี่เลยนะคะ ตัวนี้มีหลายเบอร์ให้เลือกเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเบอร์ได้เลยนะคะ ในรูปนะพี่นะในตะกร้าที่หนูปักหมุดไว้ให้นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ พี่สามารถใส่ได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าเพียงลูกค้าเลือกเบอร์ให้ตรงกับรถที่ลูกค้าใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงล้อเดิมหรือว่าวงล้อมีเนียมนะคะ วงล้อแต่งนะพี่สามารถใส่ได้หมดเลยนะนี่ ลูกค้าจะได้ตัวนี้ไปด้วยแล้วก็ได้ตัวนี้ไปนะครบชุดเลยนะคะ ใส่ได้กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นเลยนะพี่ดูดิ นี่หนูสต็อกเยอะนะมากๆเลยนะคะ ลูกค้ารับประกันได้เลยสินค้าที่ลูกค้าสั่งมานะคะ พร้อมส่งทุกตัวแน่นอนค่ะพี่ พร้อมส่งทุกตัวแน่นอนนะคะ ลูกค้าจ๋าใครอยากได้นะคะ ลูกค้าพิกัดอยู่ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้า